ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วิกกี้ฝึกพูดอีสาน ใช้ชีวิตบ้านๆกับพี่เวียร์ ไข่เจียวเตาอั่งโล่กระทะนี้ เสียงหวานมาก กับวิกกี้ฝึกพูดอีสาน ภาพล่าสุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับชีวิตบ้านๆสุดติดดิน นั่งทอดไข่เจียวกับเตาอั่งโล่ ตั้งวงทานข้าวกับเพื่อนซี้อย่างนัทอติรุธ แต่มื้อนี้พิเศษกว่าที่เคย มีหวานใจคนสวยอย่างวิกกี้ร่วมวงด้วย พร้อมกับได้ยินเสียงหวานๆละมุนใจ 17 กรกฎาคม 2565 นี้ ก็จะถึงวันที่ทุกคนรอคอย นั่นคืองานวันแต่งงานของพระเอกมาดเข้ม อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้ ล่าสุดทางด้านนัทอติรุธได้เผยอีกโมเมนต์สุดน่ารัก กับพี่เวียร์สไตล์บ้านๆนั่งทำกับข้าว กินกันที่บ้านสวนกับนัทอติรุธและวิกกี้ งานนี้ทางด้านหนุ่มนัทได้โชว์ฝีมือต้มซี่โครงหมูให้ทุกคนได้ชิมกัน ส่วนพี่เวียร์เรานั้นไม่น้อยหน้า นั่งทอดไข่เจียวกับเตาอั่งโล่ ถึงวินาทีชิม หนุ่มนัทได้พูดเป็นภาษาอีสานว่า ไข่เจียวอ้ายเวียร์ ส่วนสาววิกกี้นั้นได้พูดเป็นสำเนียงอีสานว่า ไข่เจียวพี่เวียร์ หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกมาแล้ว แฟนๆ ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม อาทิ เห็นผัวทั้งสองมีความสุข ฉันก็มีความสุขไปด้วย ชอบสองหนุ่มตรงที่พูดภาษาอีสานนี่แหละ ไม่ลืมภาษาบ้านเกิด เฮียชอบชีวิตแบบนี้เรียบง่าย ความสุขในชีวิต ใครหาเจอก่อนก็ได้เปรียบ อย่าไล่ตามสิ่งอื่นจนลืมความสุขของตัวเอง พี่เวียร์สมบูรณ์แบบและมีความสุขที่สุดแล้ว ตอนนี้มีภรรยาและมีเพื่อนที่น่ารักแบบพี่นัท ชอบบรรยากาศแบบนี้จัง อยากมีบ้านแบบนี้เป็นตาแซบขนาด บรรยากาศดีคัก น้องนัทน้องเวียร์ น้องวิกกี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไวรัลฟีดโปรขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ